โตโยต้า Vios ครับปี06วัดกำลังอัดสูบ3กับสูบ4รั่วที่มีสารตัวไหนพอที่จะอุดวาล์วได้มั้งครับ
ครับเชิญเลยครับ ครับ สารอุดวาล์วไม่ได้ครับถ้าวาล์วรั่วแล้วกำลังอัดต่ำแล้วเครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบนะครับต้องแก้ไขทำการสวมบ่าวาล์วนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือถ้าวัดกำลังอัดแล้วต่ำมากๆนะครับต่ำมากๆต้องแก้ไขโดยการสวมบ่าวาล์วครับท่านเติมสารเคลือบหรือเอาน้ำมันไปหล่อที่วาล์วนะครับก็ไม่นานครับรถท่านติดตั้งแก๊ส
อ๋อ
LPG หรือ NGV ครับหรือว่าเลิกติดแล้ว
เลิกแก๊สแล้วครับ
เลิกแก๊สแล้วนะ
ตอนนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียว
คืออย่างนี้ฮะต้องบอกก่อนว่าการติดตั้งแก๊สเนี่ยไม่ได้ทำให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์เสียหายนะครับแต่เขาจะมีขั้นตอนในการดูแลบำรุงรักษา
ครับ
นะครับถ้ารถติดตั้งแก๊สไม่ว่ารถของคุณจะติดตั้งแก๊ส
ครับ
LPG NGV
ครับ
หรือใช้งานในระบบเบนซินนะครับควรตรวจเช็คปรับตั้งวาล์วทุกๆ
ครับ
40,000 กิโลนะครับกำลังอัดต่ำต้องให้ช่างที่มีความชำนาญตรวจเช็คตรวจสอบก่อนนะครับว่ากำลัง
ครับ
อัดต่ำอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถ เปลี่ยนถ้วยวาล์วหรือตั้งวาล์วได้หรือไม่หรือในกรณีนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านไปตั้งวาล์วมาแล้วกี่ครั้งครับ
อ๋อน่าจะผมซื้อรถมือสองมาครับ
แล้วเคยตั้งวาล์วหรือยัง
น่าจะหลายครั้งแล้วครับเสียงเคกมากเลยครับ
ถ้าตั้งวาล์ วมาหลายครั้งแล้วนะครับเสียงเคกต้องดูนะครับว่าเคกจากอะไรนะครับ
ครับ
บางทีท่านตั้งวาล์วมาจนหมดสเปคแล้วนะครับอันนี้ต้องมาดูว่าต้องเปลี่ยนถ้วยวาล์วหรือเปล่า รุ่นนี้จะเป็นถ้วยวาล์วนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนถ้วยวาล์วที่ปริมาตรที่มันพอดีกันนะครับจะได้ลดเสียงดังได้นะครับอย่าเพิ่งไปตีว่าจะต้องเปิดฝาสูบลองหาอีกสักหนึ่งอู่นะครับที่ใกล้บ้านท่านน่ะให้เขาเป็นอู่ที่ตรวจสอบเป็นอู่ที่2เป็น
ครับ ครับ ครับ
second opinion นะครับตรวจสอบเป็นอู่ที่2วัดระยะ
ครับ
clearance วาล์วทั้งตอนเครื่องยนต์ร้อนนะครับและตอนเครื่องยนต์เย็นนะครับให้เขาตรวจเช็คดูก่อนอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถเปลี่ยนถ้วยวาล์วแล้วหายไหมตั้งวาล์วได้อีกไหมถ้าตั้งวาล์วได้ท่านก็
ครับ ครับ
save ตังค์เพราะว่าถ้าเปิดฝาสูบเนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูงนะครับ
ครับ
ยังไงโทรมาสอบถามรายงานผลด้วยนะครับยินดีครับยังไงไปตรวจเช็คตรวจสอบก่อนนะและให้เขาแจ้งราคาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ